ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ light novel นะครับ เล่มที่ สิบห้า บทส่งท้าย พี่สาวกับน้องชาย หลังจากที่เวลกินได้รู้แล้วว่าตนเองนั้นถูกลูราล่าควบคุมอยู่ จึงได้ยอมเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับลูราล่าให้ฟัง ที่ลูราล่าได้ปลอดภัยดีก็เพราะว่ามีกำแพงป้องกันอยู่ พลังป้องกันนั้นเป็นที่สุดไม่ว่าใครเองก็ทำลายไม่ได้ แต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ มันเป็นความจงรักภักดีของข้ารับใช้ และเหล่าลูกน้องที่มีต่อจักรพรรดิมาเป็นแหล่งพลังงาน จึงจำเป็นจะต้องมีคนที่คอยภักดีต่อจักรพรรดิอยู่ด้วย แต่ก็ต้องมีจุดอ่อนอยู่เช่นกัน การป้องกันนี้เป็นการป้องกันที่สมบูรณ์แบบที่มันทำงานเองอยู่ตลอดเวลาก็จริง แต่มันก็มีข้อจำกัดว่า ระหว่างที่ใช้จะไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้เลย พลังนี้นี่แหละ Castle Guard ปราการราชวังของ Ultimate Skill มิคาเอล หรือผู้พิทักษ์ปราสาทนั่นเอง อย่างที่เห็นว่ามันสามารถป้องกัน Judgment ของคาเรล่าเอาไว้ได้ จะเรียกว่าไร้เทียมทานก็คงไม่ผิดนัก แม้ว่าจะโจมตีในระหว่างที่ใช้งานไม่ได้ แต่แค่ให้เหล่าลูกน้องออกไปจัดการก็เพียงพอแล้ว ในขณะที่ฟังคำอธิบายจากเวลกิน เวลล่าจึงได้เกิดความสงสัยและถามออกมาว่า ถ้าถ้ามีพลังขนาดนั้น ท่านพี่ก็ไม่เห็นจะต้องเข้าไปป้องกันให้เลยนี่ ริมูรุเองก็สงสัยเช่นเดียวกันกับเวลล่าและเวลกินเองจะได้ตอบว่า ใช่ ดังนั้นอันที่จริงข้าเองก็แกล้งทำเป็นว่าเข้าไปปกป้อง แล้วโจมตีสวนกลับไปถึงจะถูก ทั้งอย่างนั้นการที่ทำแบบนั้นลงไปก็เท่ากับว่า เวลกินได้พูดเช่นนั้นแล้วก็เงียบไปสักพักหนึ่ง ตั้งแต่ตอนที่เธอได้ฝืนเข้าไปปกป้องลูราล่า เวลกินก็รู้ตัวแล้วว่าโดนชักนำความคิดอยู่ แล้วลูราล่าเองก็ใช้ Castle Guard ผู้พิทักษ์ปราสาทอันเป็นที่สุดไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ขยับไปไหน ทั้งที่น่าจะเป็นอย่างนั้น เวลกินจึงได้เปล่งเสียงขึ้นมาด้วยความตกใจอีกครั้ง เอ๊ะ จู่ๆเวลกินก็เกิดความตกใจขึ้นมาอย่างกระทันหัน และพวกริมูรุก็นิ่งอึ้งไปเช่นเดียวกัน ในพริบตาลูราล่าที่ใช้ Castle Guard อยู่ ก็ได้แทงทะลุหน้าอกของเวลกิน ซึ่งได้วิ่งเข้ามาหาตนเอง ทั้งที่เสียแขนไปแล้วข้างหนึ่ง แบบนี้แล้วอย่างกับว่าเวลกินจงใจ ในตอนนั้นเวลกินจึงได้พูดว่า ใช่ใช่แล้วคนคนนั้นลูราล่าที่ข้ารักไม่อยู่แล้วนี่นะ น้ำตาได้ไหลรินลงมาจากดวงตาของเวลกิน ลูราล่าเองก็หัวเราะเสียงดังลั่นราวกับว่าจะยืนยันถึงคำพูดของเวลกินผู้กำลังโศกเศร้าอยู่ ฮ่าฮ่าเวลกินเอ๋ยจงรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำประโยชน์ให้กับเราเถอะ พลังของเจ้าจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์แน่นอน ลูราล่าได้กล่าวเช่นนั้น ส่วนทางของเวลกินเองก็โน้มทรุดตัวลงไปกับพื้นด้วยท่าทางที่ทรมาน เวลกินที่อยู่ด้านในกับริโมรุจึงได้พูดออกมาว่านั่นคือสตรีทไลท์ฝ่ามือช่วงชิงชีวิตของยูกิสินะลูโดล่าไม่สิมิคิเอลนามีความสามารถดูดกลืน skill ของเป้าหมายที่ตนเองควบคุมอยู่ได้นะ เมื่อได้ฟังคำอธิบายจากเวลกินริโมรุจึงได้คิดในใจว่าอะอะไรน่ะขี้โกงนี่ คำอธิบายของเวลกินก็ทำให้ตัวริโมรุกับเวดาร่ามองหน้ากันและริโมรุจึงได้พูดขึ้นมาว่าฝากนายรับมือกับลูดาร่าทีนะเมื่อได้ฟังริโมรุพูดเช่นนั้นเวดาร่าจึงได้ตะโกนกลับมาว่าอย่าพูดอะไรบ้าๆซิถึงจะไม่ต้องสาธยายกันแล้วว่าตัวข้าน่ะแข็งแกร่งสุดๆแค่คู่มือมันยุ่งยากแบบนั้นก็ต้องขอปฏิเสธละ เมื่อได้ฟังเวดาร่าปฏิเสธมาเช่นนั้นริโมรุก็พูดว่าเอาหน้าทำไปเถอะเดี๋ยวฉันจะทำพาเฟ่ให้กินนะ เมื่อริโมรุได้พูดเช่นนั้นเวดาร่าจึงได้ครุ่นคิดพร้อมกับตอบมาว่า ก็น่าสนใจอยู่นะโอ้ย เวดาร่าก็อยากจะกินของที่ริโมรุทำให้แต่ว่าเป้าหมายนั้นก็น่ากลัวเกินไป เวดาร่าก็อดไม่ได้ที่จะบ่นออกมาและเวลกินก็เฝ้ามองพวกริโมรุที่กำลังถกเถียงกันอยู่อย่างละอาคงเพราะเป็นแบบนั้นเรามังน้ำตาของเวลกินจึงได้หยุดไหลแล้วคงต้องบอกว่าดีแล้วแหละที่ทำใจได้แล้วก็เอาล่ะเรื่องของลูดาร่าที่ช่วงชิงพลังของเวลกินไป ริโมรุจึงได้ถามเวลกินออกมาว่าที่บอกว่าตัวลูดาร่าก็คือมิคาเอลนี่หมายความว่ายังไง ถึงริโมรุจะพอเดาได้อยู่แต่ว่าก็อยากจะฟังจากปากของเวลกินมากกว่าที่ถามก็เพราะแบบนั้นและเวลกินจึงได้พูดว่าลูดาร่าน่ะถึงขีดจำกัดไปนานแล้วผลของการเกิดใหม่อยู่หลายครั้งซ้ำไปซ้ำมา มันบั่นทอนวิญญาณของลูดาร่าก็เลยโดนมิคาเอลเข้ามายึดครองไปนานแล้ว เวลกินก็ได้ตอบด้วยท่าทีที่เศร้าหมองเมื่อรู้เช่นนั้นแล้วริโมรุจึงได้พูดว่าเดี๋ยวก่อนสิ skill ที่เกิดขึ้นมาจากความต้องการของผู้เป็นนายจะไปทำร้ายเจ้านายได้ยังไง เมื่อริโมรุได้ตะโกนถามมาด้วยความตกใจเวลเกียนจึงได้พูดว่าผิดแล้วไม่ใช่หรอกมิคาเอลของลูดาร่านะเป็นพลังที่ได้รับมาจากเวลด้านาวาต่างหาก ที่ลูดาร่าได้มาด้วยความตั้งใจของตนเองก็คืออูเรเอลแต่ว่าตอนนี้พี่ชายของพวกเราอย่างเวลด้านาวา ยังไม่ฟื้นคืนชีพมันก็เลยหายไปไร้ร่องรอยอยู่เหมือนเดิมเมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้วริโมรุก็คิดในใจว่าอะมันก็อยู่กับฉันไงล่ะบรรยากาศในตอนนี้ไม่เอื้ออำนวยให้ริโมรุได้พูดออกไปเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะปิดเงียบเอาไว้เกี่ยวกับ Ultimate Skill อูเรเอลของเขาและเวลกินจึงได้ช่วยอธิบายต่อไปสรุปก็คือเพราะว่าลูดาร่าเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนพลังของดวงวิญญาณนั้นอ่อนแอลงแล้วก็ควบคุมมิคาเอลเอาไว้ไม่อยู่อีกต่อไปนั่นแหละคือความจริง เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่ามองอีกแบบได้มากกว่าเรื่องที่ว่า skill จะหักหลังเจ้าของของมันนะ ในขณะที่ริโมรุคิดอยู่นั้นชิเอลจึงได้พูดว่า
ก็จริงถ้าข้าอยู่ในฐานะเดียวกับมิคาเอล ถึงจะเข้าควบคุมเจ้านายชั่วคราวก็น่าจะมุ่งเป้าไปที่การคืนชีพให้ท่านริมรุ ผู้เป็นเจ้านายที่แท้จริง
เพราะว่ารู้สึกแบบนั้นแหละที่เอลที่กลายเป็นมานัสแล้วจึงได้ต่อให้เป็นศึกที่ท้าทายมากแค่ไหนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้มากแค่ไหนก็ไม่น่าจะยอมแพ้ในการฟื้นคืนชีพให้กับเจ้านายของตนเองอยู่ดีดังนั้นริมูรุก็เลยไม่เข้าใจความคิดของมิคาเอลแต่ถึงอย่างนั้นริมูรุก็พูดออกมาว่าปล่อยเอาไว้ไม่ได้ล่ะนะมิคาเอลก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่นี่คงวิวัฒนาการขึ้นไปเป็นมานัสที่มีความคิดแล้วล่ะมั้งงั้นเป้าหมายของมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ต่างไปจากเป้าหมายของลูลาล่าล่ะสิ เมื่อได้ฟังริมูรุพูดเช่นนั้นเวลาล่าจึงได้พูดว่ามานัสมันคืออะไรน่ะจะว่าไปแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนริมูรุเจ้ามองว่ามิคาเอลตั้งใจจะทำอะไรนะ เวลาล่าได้ถามแบบนั้นด้วยความสงสัยริมูรุจึงได้คิดว่าจะตอบให้ก็แล้วกัน ริมูรุจึงได้พูดว่า ก็ฟื้นคืนชีพให้กับเวลดานาวานาซีเพื่อการนั้นแล้วก็น่าจะต้องเตรียมเครื่องสังเวยเอาไว้ให้หลายอย่างเลยล่ะนะ ดังนั้นก็เลยปล่อยเอาไว้ไม่ได้ริมูรุได้ช่วยอธิบายเวลกินจึงได้หน้าซีดขึ้นมาและตอนนั้นนั่นเองที่มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นมาใหม่แล้วได้เข้าโจมตีใส่เวลกินที่เผชิญหน้าอยู่กับลูล่าอยู่ทางโน้นเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วชิเอลจึงได้พูดว่า
นั่นคือราชาอสูรภูตเฟลโดเว ดิอาโบลลงความเห็นว่าเอาชนะไม่ได้เลยปล่อยไป ดูเหมือนจะทิ้งพวกพ้องไว้แล้วย้อนกลับมา
ถ้าดีอาโบเอาชนะไม่ได้บุคคลนั้นก็น่าจะแข็งแกร่งพอดูแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าจะอู้งานมากกว่านี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ช่างมันเถอะเฟลโดเฟก็ดูท่าทางจะแข็งแกร่งเขาได้โจมตีใส่เวลกินด้วยการควบคุมมิติที่ขนาดจอมารที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังคงขัดเขินยากลำบาก เวลกินที่บาดเจ็บอยู่และอ่อนแอลงมากดูท่าทางจะไม่มีแรงมากพอที่จะรับมันเอาไว้ในตอนนั้นเฟเวจึงได้พูดว่าฮ่าฮ่าเวลกินคนนั้นได้หายไปจากโลกใบนี้แล้วข้าได้ส่งผ่านปริภูมิเวลาแล้วด้วยเท่านี้ตระกูลมังกรบนโลกใบนี้ก็เหลือเพียงแค่สองตน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับท่านลูราล่าไม่สิท่านมิคาเอล เฟลโดเฟได้เรียกลูราล่าว่ามิคาเอลเหมือนข้อสันนิษฐานของเวลกินนั้นจะถูกต้องแม้ว่าจะเกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันแต่เบนิมาโลกับดีอาโบก็ยังตอบสนองอย่างรวดเร็วทว่าริมูรุกลับรีบใช้จิตสื่อสารห้ามเอาไว้เหตุผลหนึ่งก็คือพวกริมูรุไม่รู้ความตื้นลึกหนาบางของราชาอสูรภูตเฟลโดเฟ แล้วก็อยากจะรู้ปฏิกิริยาของลูราล่าที่ถูกเรียกว่ามิคาเอลด้วยอีกอย่างริมูรุก็มองเห็นสสารที่แปลกประหลาดที่กำลังสะพรั่งออกมาจากร่างกายของลูราล่าแล้วเข้าปกคลุมร่างกายของเวลกินที่ถูกซัดกระเด็นไปราวกับว่าพยายามที่จะปกป้องจากนั้นสารที่แปลกประหลาดนั่นมันก็ได้หายไปจากตัวของลูราล่าจนหมดสิ้นสุดท้ายแล้วปฏิกิริยานั้นคืออะไร ในตอนนั้นลูลาร่าได้พูดว่า หืม ไม่เร็ว พลังของเวลกินได้กลายเป็นของพวกเราแล้ว ลูลาร่าก็หายไปแล้วด้วย ที่เหลือก็ขอแค่ได้พลังของเวลาร่ากับเวลซัสมา ก็จะฟื้นคืนชีพให้กับท่านผู้นั้นได้สำเร็จ ลูลาร่าที่ถูกเรียกว่ามิคาเอลก็ยอมรับเหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติ เท่านี้ก็ชี้ชัดแล้วว่าศัตรูของริมูรุในตอนนี้ไม่ใช่ลูลาร่าแต่เป็นมิคาเอล และเป้าหมายก็คือการฟื้นคืนชีพให้กับมังกรราชันดาราเวลดานาวา และเฟลโดเฟราชาอสูรผู้จึงได้พูดว่า แน่นอนครับท่านมิคาเอล หลังจากได้ฟังเช่นนั้นแล้ว มิคาเอลจึงได้ตอบว่า อืม เวลซาร์ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ที่อันตรายก็คือเวลล่านี่แหละ บทสนทนาของทั้งสองคนก็ดำเนินต่อไปทั้งแบบนั้น มีท่าทางไม่เห็นผู้เบนิมาโลอยู่ในสายตาเลย แต่ว่าก็ไม่แปลกอะไรหรอก ชิออนกับพวกเททราซาที่ริมูรุไม่ได้ห้ามเอาไว้ในตอนแรกจึงได้โจมตีเข้าใส่ แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็ถูกผู้พิทักษ์ปราสาทป้องกันเอาไว้ได้ แน่นอนว่าเฟลดอเฟเองก็ได้รับการคุ้มครองด้วย ก็เลยปลอดภัยดี อันตรายสุดๆไปเลย แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คือสำหรับตอนนี้ลูลาล่า นั่นคือลูลาล่าใช่ไหม เศษเสี้ยว เศษเสี้ยวของดวงวิญญาณก็ยังคงอยู่ตรงนั้นนี่ นึกว่ามีแต่ตัวริมูรุที่เห็น แต่ดูเหมือนว่าเวลกินเองก็จะเห็นอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเห็นจริงหรือเปล่า แต่เวลกินเองก็พยายามที่จะไล่ตามร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ของลูลาล่า ริมูรุที่เห็นเวลกินที่ร้อนรนจึงได้พูดออกมาว่า ใจเย็นๆก่อน ริมูรุก็ยังพูดไม่จบ เวลกินจึงได้ตะคอกกลับมาว่า เงียบไปเลยนะ ถ้าไม่รีบไปเดี๋ยวก็หายไปพอดีนะสิ เวลกินในตอนนี้อย่างกับว่าเป็นเด็กน้อยที่เอาแต่ใจ ทั้งที่ใบหน้าก็โกรธขึ้น แต่กลับได้ตะโกนทั้งน้ำตา ริมูรุก็เลยขยายเวลาออกไปด้วยการเร่งความคิดการคำนวณ จากนั้นริมูรุก็ได้สร้างโลกเฉพาะกับเวลกินสองคนขึ้นมา ริมูรุก็พูดว่าใจเย็นก่อนเถอะ ถ้าออกไปตอนนี้คุณก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของลูราเอาอีกนะ เมื่อริมูรุได้พูดความจริงข้อนี้ออกมา เวลกินจึงได้พูดว่า แต่แต่ว่า เธอเองก็คงรู้ว่าถูกพัดพาไปที่ไหนแล้ว แต่ถึงยังไงก็ต้องเจอทางตันอยู่ดี เพราะไม่มีหลักฐานว่าจะกลับมายังโลกใบนี้ได้อีกหรือไม่ และการช่วยลูราล่ามันก็เป็นแค่ความฝัน เกรงว่าจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เมื่อริมูรุได้คิดเช่นนั้น ชิเอลจึงได้พูดออกมาว่า
ถ้าเป็นแบบนี้ละก็คุณจะหมดหนทางเอานะ
เมื่อได้ฟังชิเอลพูดเช่นนั้น เวลกินที่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครก็ได้เข้าใจว่าเป็นเสียงของริมูรุ เธอเองจึงได้ตะโกนกลับมาว่า หนวกหูจริง ถ้างั้นจะให้ข้าทำยังไงล่ะ จะให้ตัดใจจากลูราล่าไปทั้งแบบนี้ ข้าทำไม่ได้หรอกนะ นั่นคือใจจริงของเวลกิน เธอไม่รู้ตัวว่านั่นคือเสียงของชิเอลไม่ใช่ตัวริมูรุ แล้วได้ระเบิดโทสะออกมา แต่ว่าในตอนนั้นชิเอลก็พูดอีกว่า
มีความเป็นไปได้อยู่
เมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้ว เวลกินจึงได้เงียบไปและตั้งใจฟังคำพูดต่อไปของชิเอล
ถ้าคุณยอมรับ อัลเทอเรชั่น แก้ไขความสามารถ นี้ละก็
นั่นคือคำเชิญชวนที่หอมหวาน คำตอบก็คงไม่ต้องพูดถึง เวลกินก็ตอบกลับมาว่า ยอมรับสิ ถ้านั่นทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงขึ้นมาได้แล้วก็ คงจะคิดอะไรอยู่แล้วว่าเวลกินจะต้องตอบแบบนั้นแน่นอน ชิเอลจึงได้ยื่นข้อเสนอแบบนั้นออกมา พริบตาที่เวลกินได้ตอบตกลง ก็มีเสียงดังก้องกังวานขึ้นมาอีกครั้ง
ยืนยันเจตจำนงของเวลกรีนแล้วก่อนอื่นจะทำการแทรกแซง รากูเอล
ในระหว่างที่ได้ฟังเช่นนั้นเวลกินก็สงบลงแล้ว พอมาลองตรวจสอบดูร่างกายของตนเองตามที่เสียงนั้นได้ชักนำ ก็พบว่ามีอยู่จริง มีร่องรอยของการแทรกแซงบางอย่างอยู่ อยู่บน Ultimate Skill ลาคูเอล ซึ่งสลักอยู่ห้วงลึกลงไปในหัวใจของตนเอง แม้ว่าตอนนี้จะถูกผนึกเอาไว้แล้ว แต่ว่าหากปล่อยมันเอาไว้ก็ต้องอันตรายไม่ผิดแน่ และเวลกินที่ได้พบข้อเท็จจริงแล้ว เธอจึงได้คิดในใจว่า นี่คือสาเหตุเสนา เวลกินก็ตระหนักได้พร้อมกันนั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่า Ultimate Skill มิคาเอลนั้นก็มีความสามารถที่เป็นคู่กับเลกาเลียโดเมเนียน รู้สึกว่าจะเป็นความทรงจำที่เคยได้ยินมาเมื่อนานมาแล้ว พลังที่เวลด้านาวาได้สร้างขึ้น ถ้าพูดง่ายๆก็คือสายเทวทูต และก็ไม่มีอะไรขัดขืนการควบคุมอย่างเด็ดขาดของมิคาเอลได้ นั่นแหละคือ Ultimate Dominion มหาเทพบัญชา Ultimate Skill ลาคูเอลของเวลกินเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ระเบียบอย่างละเอียดอ่อนมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเชื่อมต่อกับมิคาเอล และไม่อาจหลีกหนีอิทธิพลของมันได้ เวลกินจึงได้คิดในใจอีกว่า จริงด้วยสิทำไมถึงลืมไปได้กันนะ คนที่มี Ultimate Skill สายเทวทูตจะขัดขืนท่านพี่ไม่ได้ และคนที่ไม่พอใจกับเรื่องนั้นยิ่งกว่าใครก็คือท่านพี่นั่นเอง ดังนั้นจึงได้แลกกับอูริเอลของลูดาร่าเวลกินได้เข้าใจในเหตุผลที่ตนเองถูกควบคุมได้แล้ว ถ้านั่นเป็นโครงสร้างที่เวลด้านาวาพี่ชายของตนเองได้สร้างขึ้นมา มันก็แทบไม่อาจจะขัดขืนได้อยู่แล้ว เวลกินจึงได้คิดอีกว่า เราหมดหนทางแล้วจริงๆด้วย เธอเองก็นึกอยากจะร้องไห้ออกมาว่าเป็นไปตามที่ริมุรุได้บอกเอาไว้ แต่ว่าพริบตาที่เวลกินได้ตัดใจจากเรื่องของลูดาร่า เธอเองจึงได้ยินเสียงที่ลึกลับออกมา
เตรียมการ รากูเอล เรียบร้อยจากนี้ไปจะหลอมรวมกับอาริเอลซึ่งไม่จำเป็นแล้ว
เมื่อได้ฟังเช่นนั้นเวลกินก็คิดในใจว่า ฮะ เวลกินก็แทบจะอยากตะโกนออกมา ก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าอูเรเอลที่พยายามที่จะตามหาเพื่อนลูล่า แต่กลับมาพบในที่แบบนี้ จะว่าไปมาถึงตอนนี้แล้วเวลกินเองถึงได้รู้สึกตัว ว่าเสียงที่ได้ยินมาตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่เสียงของริมุรุ ไม่ใช่อะไรที่เรียบง่าย อย่างแค่หูแว่วไปเองด้วย แต่ว่าเป็นเสียงที่ฟังชัดเจน และก็มีเจตจำนงที่แน่วแน่ มันคล้ายกับวจนะแห่งโลกอย่างมากเลย แต่ก็มีความนุ่มนวลกว่า ผ่อนคลาย สัมผัสได้กระทั่งความอ่อนโยนจากน้ำเสียงนั้นด้วย มีเรื่องที่อยากจะถามมากมายก็จริง แต่ว่าปัญหาที่ควรจะถามตอนนี้ ก็คือความหมายของคำพูดนั้นต่างหาก เวลกินจึงได้พูดว่า เดี๋ยวก่อนนะ จะให้อูเรเอลกับข้าเหรอ จะว่าไปที่บอกว่าหลอมรวมนั่นหมายถึงอะไร เวลกินได้พูดออกมาเช่นนั้น และชิเอลจึงได้พูดว่า
ถ้าปล่อยไว้แบบนั้นแล้วได้แต่เชื่อฟังมิคาเอล ละก็แค่แก้ไขซะก็สิ้นเรื่องค้นพบวงจรควบคุมของ อริเอล แล้วด้วยไหนๆก็จะทิ้งแล้วเลยจะเอามาเป็นเครื่องสังเวยสร้างสกิลให้คุณใหม่
เมื่อได้ฟังชิเอลกล่าวเช่นนั้น เวลกินก็คิดในใจว่า บ้าบอเส้นดี เป็นคำตอบที่มีจุดให้ตบมุกอยู่เต็มไปหมดเลย แต่ที่เวลกินติดใจก็มีอยู่แค่เรื่องเดียว เวลกินจึงได้พูดออกมาว่า ถ้าทำแบบนั้นแล้วจะออกไปตามหาลูลาล่าได้เหรอ เมื่อเวลกินได้ถามเช่นนั้น ชิเอลก็พูดว่า
ขอยืนยันว่าเป็นไปได้
ถ้าทำได้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลังเล เวลกินก็ตอบกลับพร้อมกับโอบกอดความหวังเอาไว้ ไม่สิ อันที่จริงแล้ว ในตอนนั้นชิเอลก็พูดอีกว่า
เวลกรีนเจตจำนงของคุณได้รับการยืนยันเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องตอบรับซ้ำสองหรอกจากนี้ไปจะดำเนินการ อัลเทอเรชั่น แล้ว
เสียงนั้นชิเอลเธอไม่คิดที่จะหยุดอยู่แล้ว พริบตาที่ชิเอลได้ใช้ Alteration ขึ้นพลังระดับที่ไม่น่าเชื่อมันก็ได้แพร่งพรายไปทั่วร่างกายของเวลกิน จากนั้นจึงได้ห่อหุ้มร่างกายของเธอเอาไว้อย่างอ่อนโยน ในตอนนั้นชิเอลจึงได้แจ้งเตือนมาว่า
รวมรากูเอล ของ มังกรเพลิงโชติช่วงเวลกรีนเข้ากับ อริเอล พัฒนาขึ้นเป็นอัลติเมทสกิล ครูก้า ราชันเทพเพลิง ดำเนินการสำเร็จ
ชิเอลได้ประกาศดังก้องด้วยน้ำเสียงที่ลึกลับและมีมนต์ขลัง จากนั้นพริบตาต่อมาเวลกิงก็ได้รับการปลดปล่อยมาจากพันธนาการทั้งมวล ในระหว่างที่ริมูรุได้พยักหน้าเอออไปกับคำพูดของชิเอล ริมูรุก็ได้เผยยก Ultimate Skill อูเรเอลไปให้เสียแล้ว ริมูรุเขาก็คิดว่าเขาผิดเองที่อนุญาต แต่ว่าจะเผลอยืนอึ้งไปมันก็ไม่แปลกอยู่ดี การสร้างสายสัมพันธ์กับพวกพ้องขึ้นมาได้สำเร็จมันก็เพราะว่าอูเรเอลนี่นาในขณะที่ริมูรุรู้สึกเสียดาย ชิเอลจึงได้พูดว่า
ไม่มีปัญหาที่รวมกับ รากูเอล ไฟเป็นแค่เศษเสี้ยวที่เหลืออยู่ของ อริเอล เท่านั้นตัวจริงได้ถ่ายทอดไปเป็นสกิลใหม่ ชุมิกรัส ราชันแห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้ว
เมื่อได้ฟังเช่นนั้นริมูรุก็ตกใจจึงได้เปล่งเสียงในใจออกมาว่า เอ๊ะ มีแต่ข้อสงสัยเต็มไปหมดเลย ลางสังหรณ์ว่าระหว่างที่ริมูรุไม่รู้ อาจารย์ชิเอลเธอได้ทำเรื่องเจ๋งๆลงไปหลายอย่างเลย ถ้าถามว่ากลัวไหมก็กลัว แต่ว่าตอนนี้ต้องสนใจเบลกินก่อน ดูจะไปได้สวยก็ดีแล้วล่ะ และต่อมาริมูรุจึงได้พูดว่า ยินดีด้วยนะคุณเวลกิน เท่านี้ถึงจะปลดปล่อยออกไปข้างนอกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะ พอริมูรุได้ลองทักออกไปด้วยรอยยิ้ม ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้โดนคุณเวลกินจ้องมองมาซะใหญ่เลย ก็ไม่ใช่ว่าเดาสาเหตุไม่ออกหรอกนะ แต่ริมูรุก็ได้ค่อยๆหลบสายตานั่น และเวลกินจึงได้พูดว่า ที่จริงแล้วนะก็มีเรื่องอยากจะถามหลายเรื่อง แบบหลายเรื่องจริงๆนะ แต่ว่าตอนนี้เอาไว้ก่อน แล้วนี่ จากนี้ไปจะช่วยปลดปล่อยข้าออกไปได้ไหม เวลกินก็ถามออกมาด้วยความสงสัย มันก็ไม่ดูน่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ริมูรุจึงได้พยักหน้า ตามที่ชิเอลได้บอกมาการมอบอูริเอลให้กับเวลกินไป จะทำให้ตอบสนองต่อดวงวิญญาณของลูดาร่าได้ ดังนั้นจึงสามารถตามหาเศษเสี้ยวของดวงวิญญาณกลับมาได้นั่นเอง พอได้ยินแบบนั้นแล้วริมูรุก็คิดขึ้นมาว่า บางทีเศษเสี้ยววิญญาณที่เหลืออยู่ที่ชิเอลได้พูดถึงนั่นแหละ ที่อาจจะเป็นแกน แกนกลางของอูเรเอล ซึ่งเป็นจิตใจของลูดาร่าก็เป็นได้ ถ้างั้นก็เท่ากับว่าเวลกินก็จะได้อยู่กับลูดาร่าตลอดไป ไม่รู้หรอกนะว่าจะตามหาดวงวิญญาณของลูดาร่าที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกมาได้หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นเวลกินก็ลางสังหรณ์มันบอกว่าก็น่าจะทำได้นั่นแหละนะ ในขณะที่คิดเช่นนั้นริโมรุจึงได้พูดว่า ถ้างั้นก่อนอื่นก็ปลดปล่อย จากนั้นผู้ริโมรุสามคนก็ได้กลับมาจากโลกแห่งจิตใจ มายังโลกแห่งความเป็นจริง ผู้ริโมรุได้บอกลากันโดยที่ความคิดก็ยังคงได้รับการขยายเวลาอยู่ ในตอนนั้นเวลกินได้กล่าวว่าขอบคุณนะริโมรุรบกวนซะแล้วสิ พอได้ฟังคำขอบคุณของเวลกินริโมรุก็คิดในใจว่าตัวฉันเองนี่ก็นะก็อยากจะบ่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอยู่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าโกรธขึ้นมามันก็น่ากลัว เงียบไว้ดีกว่า พอได้คิดแบบนั้นแล้วริโมรุก็พูดว่า ถ้าเป็นตอนนี้เราก็น่าจะเชื่อมต่อกับตัวตนคู่ขนานของคุณได้แล้ว ไม่ต้องลังเลแล้วล่ะ หลังจากนี้ไปก็น่าจะลำบาก แต่ก็พยายามเข้านะริโมรุได้ให้กำลังใจไปตามเนื้อเรื่อง แต่ว่าเวลาล่าก็พูดว่า ท่านพี่ถ้าไม่ไหวขึ้นมาจริงๆ ก็ยังมีค่าอยู่นะ ดังนั้นไม่ต้องเสียใจ พยายามแบบสบายๆล่ะ เวลาล่าเขาได้พูดพลางยิ้มแป้น เขาไม่ได้ดูบรรยากาศแบบนี้ก็สมควรแล้วล่ะนะ เวลกินเองก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนกับว่าไม่รู้จะตอบอย่างไรดี สุดท้ายแล้วก็ตอบว่า เจ้าเนี่ยบ้าจริงๆเลยนะ เจ้าน้องชายงี่เง่า แต่ก็น่ารัก ดีแล้วล่ะที่ปลอดภัย หลังจากได้กล่าวเช่นนั้นแล้วเวลกินก็ได้ยิ้มอย่างเขินๆ จากนั้นเวลกินจึงได้หันมามองริโมรุอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม พอโดนคนสวยๆจ้องมองแบบนี้จากระยะเผาขนเช่นนี้แล้ว มันก็เกร็งจนขยับตัวไม่ได้เลย พอริโมรุได้ใจเต้นก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงได้ส่ายศีรษะอย่างละอา เวลกินจึงได้พูดว่างั้นก็ไว้เจอกันใหม่นะ เวลกินได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้แล้วได้เคลื่อนย้ายหายไปจากที่ตรงนั้นอย่างสง่างาม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า